ผมแล้วเหรอ ก็ยืนเก๊กอีกแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าเก๊ก
ไม่เป็นไรพี่ มันตึง
ก็ อะไรนะครับ มันเขินหัวฮะ
ก็ต้องบอกว่า มันรอแล้ว เวลาลมมันพัดนะเนาะเวลาลมมันพัดอ่ะ
มันโดนผมไง
เย็น
มันหนาว ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณโอริโอด้วยที่ทำให้เป็นอีเวนต์แรกของปีนี้แล้วก็เป็นอีก stage หนึ่งที่ได้มาร่วม perform กับเพื่อนๆต่อหน้าแบบแฟนคลับของพวกเราตรงนี้นะครับก็ มีความสุข ทุกครั้งที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงให้ทุกคนดูอย่างที่เคยบอกว่าจริงๆชีวิตนี้ต้าห์อู๋แค่ได้ร้องเพลงบน stage ให้ใครสักคนดูก็ดีใจแล้ว วันนี้มีเลเซอร์นะครับต่อไปในชีวิตก็ยังคงจะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมก็ยังจะยืนร้องเพลง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าตรงนั้น ก็ยังอยากจะใช้ชีวิตอยู่บน stage แล้ว
ไม่จบอ่ะวันเนี้ย ไม่จบอ่ะวันเนี้ย
อุ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบในแบบ sound หนังผีได้เลยนะ
พี่เป็นอะไรผมตกใจจริงนะ
ได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
ขนลุกเลยอ่ะ
มอนเอาแล้ว
ไปต่อไปต่อ
มาต่อ
แล้วก็ <laughs> อะไรอย่างที่บอกเลยครับก็ไว้เจอกันอีกในงานต่อๆไปครับผม
ครับผมเย้